สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาแก้ที่ Facebook ปิดกั้นการมองเห็น Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ ของเครื่อง iPhone ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทำของเครื่อง Android ไปแล้วนะครับทำไมเราถึงโดนปิดกั้นนะครับ ก็เพราะว่าเราทำผิดกฎของ Facebook นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ การโพสต์ การคอมเมนต์ หรือสตอรี่นะครับ เช่นเราแชร์อะไรที่ซ้ำๆรัวๆนะครับ แม่ค้าสั่งให้แชร์เราก็แชร์รัวๆนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราอาจจะโดน Facebook ปิดกั้นการมองเห็นได้นะครับ หรือเราขายของใน Facebook ส่วนตัวนะครับ เราควรจะไปขายของในเพจนะครับ เราควรจะสร้างเพจต่างหากนะครับ เพื่อไว้ขายของ เมื่อ Facebook ได้ปิดกั้นการมองเห็นเราแล้วนะครับ เราสังเกตได้ยังไงนะครับ ก็คือแต่ก่อนสมมุติว่าเราโพสต์โพสต์หนึ่งเรามีเพื่อนอยู่ประมาณ 500 คน จะมีคนมองเห็นหรือว่ากดไลค์มีคอมเมนต์บ้าง ต่อมาไม่มีคอมเมนต์เลย อันนี้คือพอที่เราจะสังเกตได้นะครับ แต่ก่อนมีคนคอมเมนต์เป็นร้อย แต่ปัจจุบันอาจจะไม่ถึง 10 อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือวิธีสังเกตว่าเขาปิดกั้นการมองเห็น และทีนี้เราไปแก้กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook เลยนะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ตอนนี้ Meta มาแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วให้เราเลื่อนหาคำว่า Story นะครับ กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ความเป็นส่วนตัวของเรื่องราวนะครับ กดเข้าไปเลย ปัจจุบันนะครับ เราติ๊กถูกอยู่ที่เพื่อนนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับ ถ้าเกิดว่าติ๊กถูกที่สาธารณะแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นกำหนดเอง แล้วค่อยไปที่สาธารณะอีกครั้งนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือต้องอยู่ที่สาธารณะนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราปัดแอปนี้ทิ้งนะครับ เราลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราปิดเครื่องนะครับ แล้วค่อยเปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดเครื่องนะครับ แล้วจบขั้นตอนที่ 1 แล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นให้มาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone นะครับ ตอนนี้ต้องรอให้เขาโหลดพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เราหาแอปของ Facebook นะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ เราเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้มาลบแคชนะครับ ลบแคชคือตรงนี้นะครับ เอาแอปที่ไม่ใช้ออกนะครับ กดเข้าไปเลย และเรามากดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับของบางคนแค่กดล้างแคชก็สำเร็จแล้วนะครับ แต่เพื่อความชัวร์ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาลบแอป Facebook เลยนะครับ แต่เราจะลบนี้ได้ เราต้องจำรหัสของอีเมลที่เราใช้กับ Facebook นี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นเรากดลบเลยนะครับ ลบแอปเลยนะครับ ตอนนี้แอปเราก็ได้โดนลบเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปเข้าแอปใหม่เลยนะครับ การเข้าแอปใหม่เราต้องไปโหลดที่ App Store ก่อนนะครับ ตอนนี้เขากำลังโหลดให้เราอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราเปิดนะครับเราต้องใส่รหัสใหม่เลยนะครับ ซึ่งถ้าปกตินะครับถ้าเป็นเครื่องของ Android ถ้าเราลบแอปแล้วเราโหลดเข้ามาใหม่นะครับเราก็ต้องใส่รหัสของ Facebook ใหม่นะครับแต่ของ iPhone ผมเข้ามานะครับหลังจากที่เราได้ลบแอปแล้วนะครับพอเราเข้ามาเราก็ไม่ต้องไปโหลดใหม่นะครับเข้ามาให้ในระบบ Facebook เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสใหม่นะครับแต่ทางที่ดีนะครับควรที่จะจำรหัสไว้ก่อนนะครับเผื่อเขาไม่ได้เข้าอัตโนมัติให้เรานะครับเราจะได้ใส่รหัสเข้ามาได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับให้เราเข้าทำเป็นเสมือนเราจะโพสต์นะครับ ตรงนี้ให้เป็นสาธารณะด้วยนะครับถ้าเรายังไม่เป็นสาธารณะเรากดเข้าไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสาธารณะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแก้ที่ Facebook ปิดกั้นการมองเห็นเฟซส่วนตัวเรานะครับอันนี้คือถ้าแก้แต่เราอย่าไปทำผิดซ้ำนะครับเพราะว่าเขาอาจจะปิดกั้นเราถาวรเลยนะครับถ้าปิดกั้นถาวรก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับหลังจากที่เราทำ2ขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับให้เราหยุดแชร์ทั้งหลายนะครับเป็นเวลา7วันนะครับและเราหยุดโพสต์เป็นเวลา 3-7 วันนะครับแต่เรายังสามารถที่ไปกดถูกใจไปกดคอมเมนต์อะไรคนอื่นได้นะครับแต่หยุดแชร์หยุดโพสต์นะครับ7วันแค่นี้ก็น่าจะเป็นการแก้ได้แล้วนะครับและทางที่ดีเราอย่าทำผิดกฎ Facebook นะครับอย่างเช่นโพสต์อะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะ Facebook เขาใช้ AI จับนะครับคลิปนี้เป็นการแก้การปิดกั้นการมองเห็น Facebook ส่วนตัวของเรานะครับของเครื่อง iPhone คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ